แล้วจะเอาอะไรไปชนะ
2,000
คือ1,800นี่มันเยอะแบบ คือปกติรายการอย่างพฤหัสที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คะแนนแบบ1,200 1,100
มีครั้งหนึ่งเคย 2,000อ่ะ
900
เพราะเราพูดดีมั้ง
2,000เลยเหรอ
ใช่ป่ะไม่
ใช่ไหม
โอ้วันนี้ 1,800 ก็เยอะดิ
แต่ไม่ใช่ฝ่ายหญิงนะฝ่ายชาย
มันเป็น topic ที่น่าสนใจหรือเปล่า
หรอรอบนี้อะ 2,000 เอา2,000หน่อยเว้ย มาหน่อยเว้ย
เดี๋ยวพี่ให้คะแนนเพิ่มได้ไหมอ่ะ
ได้ครับมาหน่อยเว้ย
มาเลยค่ะ
โอ้โห เฉือนกันไปเฉือนวิวเฉือน
เดี๋ยว
ไปละ
วิว
โกงว่ะ
บางเฉียบแถวบ้านเรียกบางเฉียบ
เดี๋ยวนะอันนี้ ยังไม่ขนาดพี่ยังไม่ได้ให้คะแนนเลยนะพี่ยังไม่ได้เพิ่มเลยนะเนี่ย
เฮ้ย คือเรารู้สึกว่าเราแบบตายใจมั้งแต่ตอนแรกแบบ300 กว่ารู้สึกว่าเราชนะชัวร์ๆเราไม่มีการบิ้วเลยต่อจากนั้นแล้วเข้าใจใช่ป่ะ
โอ้
รู้สึกว่านำรู้สึกว่านำ
เรารู้สึกว่ารู้สึกว่าชนะชัวร์
ตายใจไง
ตอนนี้งงมากไม่
เพราะว่าหลังๆ
ตายใจ
เข้าใจ
พี่แปมแผ่วไงพี่แปม
พี่แปมคะไม่ใช
พี่แปมนั่งฟังแล้วสนุกแล้วหัว่เราะอย่างเดียวหัวเราะอย่างเดียว
เกี่ยวกับพี่ใช่ไหม
เรารู้สึกว่าเราชนะชัวร์ๆแบบนี้
อ่ะเรายอมบ้าง
แพ้ไปนะครับ
อ๋อปกติผู้ชายแพ้บ่อยเหรอ
ใช่ค่ะ
บ่อยกว่า
งั้นต้องเชิญพี่มาบ่อยๆเพราะพี่มาแล้วหนูชนะ
ได้เลยพี่ก๊อฟ จองคิวพี่ก๊อฟทุกวันพฤหัสเลยนะฮะ
งั้น จัดแฉเสร็จก็ลง
แฉแล้วก็นั่งรอเลย
นั่งรอแล้วมาต่อที่นี่
ก็ชนะไป57คะแนนครับวันนี้พี่ก๊อฟครับบท
ไกลเลย
ค่ะ
ลงโทษของฝ่ายหญิงคืออะไรฮะ
บทลงโทษของฝ่ายหญิงนะคะให้กินน้ำหมดนี้เลย
โอ้หิวน้ำมากเลยคอแห้งมากเลยตอนนี้
จริงเหรอ
ขอให้
จริงเหรอคะ
เดี๋ยวงั้นขออุปกรณ์ค่ะทีมงานขออุปกรณ์
เนี่ย
เฮ้ยพูดจริงปะเนี่ย
ค่ะ
อะไร
ให้กินจริงๆแต่ให้กินน้ำกระป๋อง
อ่ะ
ฮะ
อ๋อ
อ๋อ
แต่กติกาไม่ได้มีแค่นั้นเดี๋ยวพี่ต้องลุกนิดนึง อ่ะหนูถือไว้คนละกระป๋องนะคะอย่างนี้นะ
มันคือน้ำโอ
คือในนั้นมีน้ำอยู่เหรอพี่
มีสิของจริงกิน
เคค่ะ
อ๋อ
ได้
หิวนะ
อย่าเพิ่งกินนะ
ฮะ
อย่าเพิ่งกิน แล้วระหว่างที่คนแรกกินนะคะอีกสองคนเอามือจุ่มรออย่างนี้โอ้เย็น
เฮ้ยเราเป็นคนกินอะไรช้ามากแล้วแบบ
ไม่ได้เดี๋ยวฟังก่อนสิให้จบ
ค่ะ
ระหว่างที่หนึ่งคนคนแรกกินอีกสองคนจกไว้
จกไว้
อ่า
โอ้ยจกไว้เสร็จแล้วคนแรกต้องรีบกินให้หมด
อ่าอ่า
เมื่อคนแรกหมดปั๊บวางปุ๊บ คนแรกจุ่มอีกคนที่สองรีบกินแต่ว่าคนที่สาม
แล้วไอ้คนที่ต้องจุ่มค้างอ่ะ
จุ่มคนแรกจุ่มค้างไว้ก่อนค่ะ แล้วให้กินหมดสามคนถึงยกออกมาได้
อ๋อ
เออคนกินเนี่ยไม่ต้องจุ่ม
แต่ว่าก็แฟร์ๆนะทุกคนก็แบบได้เวลา
เลยสองคนจุ่ม
มาแต่ไอ้คนแรกมัน
ได้เวลาเท่ากัน
เท่า
เดี๋ยว
ไม่เท่ากันเพราะถึงตัวเวลาตอนกินคนแรกก็สองคนนะ
กัน
ใช่ใช่เท่ากันหมด
เท่ากันหมด
โหดมากอ่ะ
หรือคุณจะเอาแบบ 3คนจุ่มพร้อมกันแล้วดูทีละคนให้หมดเลยไหม อย่างนั้นนะจะได้เยอะๆดี
เข้าใจกติกาไหมครับเคลียร์
อย่าเลยดีกว่า
get ปะ
เก็ต
มา
get มานั่งนี้เร็วมา
ใครเริ่มก่อน
จะบอก
บอกก่อนนะคะว่าเป็นคนไม่กินน้ำ
ดีอ่ะ
เออเหมือนกันกินแล้วเลอกิน
อัดลม เป็นคนแบบกิน
มันเป็นการทำโทษ
แล้วเลอแบบหยุดไม่ได้
ได้
ค่ะเพราะฉะนั้นมันก็คือการทำโทษอ่ะ
สู้เขาหน่อยพี่แป
เป็นคนไม่กินน้ำอัดลมเหมือนกัน
ม
ที่ไดเอทมาตลอดก็วันนี้
เดี๋ยวพี่แปมผอมจริงพอมาอยู่อู้ยิ่งมาอยู่กลาง
อ้าว
น้องเบล
นี่ดูหยาบคายเลยเนี่ย
จะเลิกใช่ไหม
ใจมาก
ยิ่งมาอยู่กับพี่เอิร์ธนี่โห
โอ้คือไม่อยากจะลุกเลยคือตอนนี้ปิดพุงอยู่ไง
หนูมานี่ลูกมาใกล้ๆลูกมือจะได้จุ่มได้ง่ายๆ
อ๋อได้
แอบดูดก่อนเร็ว
เดี๋ยวขยับตัวไปให้
ใครเดี๋ยวใครก่อนมี
เฮ้ยแล้วแบบ
ผู้ชายช่วยกันหน่อยเร็ว
กินน้ำอัดลมได้แบบช้ามากเพราะมันจะเลอะตลอดเวลา
ไม่เป็นไรสองคนก็
ขึ้นจมูกอ่ะ
หนูกินช้าเท่าไหร่สองคนก็จุ่มเท่านั้นอ่ะ
อีกสองคนรอได้
โอเคโอเค
งั้นพี่แปมกินก่อนนะแล้วบอกพี่เอิร์ธจุ่มนะพี่แปม
พี่แปมพี่แปมใครก็ได้เถอะบอก
โอ้ยเขาจะจบรายการแล้วหนูยังเรียกชื่อเขาผิดอยู่เลยลูก
เบลเดี๋ยวแฟนขับไก่อาถล่มนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ เราชอบชื่อแปมเหมือนกัน
เฮ้ยมันเย็นมากอ่ะ
เย็นมากเลยก็น้ำเย็นเนี่ย
ใช่เมื่อกี้พี่จบดูแล้วเย็นมากอ่ะ
มีน้ำแข็งด้วยอ่ะ โอ้ไม่
คือ
เราเกลียดกันแล้วในวันนี้ถ้าสมมติว่าช้าเนี่ย
กล่องนี้ต้องทุกนิ้วป่ะคะหรือว่าได้แบบนิ้วเดียวก็ได้
ทุกนิ้วทุกนิ้วอย่างนี้ค่ะแบบที่พี่จบเมื่อกี้อย่างเงี้ยจุบ
นิ้วเลยครับ
งั้นเอาหน้าลงไปเลยค่ะ
อ้าวพี่แปมพูดแล้วนะครับผมพี่แปมจะเอาหน้าลงไปนะฮะพี่แปม
เอาใครก่อนดี
พอเล่นพร้อม
บอก
พี่เขาบอกว่าสามารถสลับมือได้
วันนั้นเราเจอกันใช่ไหมที่
ใช่ครับพี่
ถ้าเย็นสลับมือได้คุณน้อง
ช่องเก้า
โหเย็นมาก
งั้นพี่แปมกินก่อน
ยังจะแปมอีกเหรอ
ว่ายังไม่
พี่กินก่อนนะเอานะหอมปะ
ได้ค่ะ ฉันไม่น่าลองจุ่มเลยเมื่อกี้
หอมปะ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 
ฮะพร้อม
หอมปะ เราจับมือกันลงดีวะ
หนึ่งสอง
มาเร็ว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 รีบกิน ยังไม่หมด หนูอยู่ตรงนี้สิกล้องอยู่นี่
จริงไหมเนี่ย
สลับมือได้สลับมือได้สลับมือได้
ลงไปอีกลงไปอีก
หมดหรือยังหมดหรือยัง
โอ้
ยัง
ยมือนี้มันไม่ไหวแล้ว
สลับมือ
มือมันตายไปแล้ว
หมดหรือยัง
เลยพี่แปมน่าทรมานมากดูดิสงสารพี่แปมกันมาก
เอามือใส่ลงไป
นี่จริงหรือเปล่า
แปมเร็วๆแปม
เบลจะร้องไห้แปมบอก ฉันก็จะร้องอยู่แล้ว
แปมเร็วๆ
เอาลงไปดิเฮ้ย
เอาแปมแปมเร็วๆแปม
แล้วเออจะเอาลงสองมือทำไม เอามือเดียว
แปมเร็วๆลูก
โอ้นานมาก
แปม หมดหรือยัง
โอเค
เอาหมดแปมหมดแล้ววางลูก
โอ้ยมือหายไปแล้วเว้ยแกจริงๆ
พี่แปมบอกพี่แปมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ย
โอ๊
พี่แปมไม่ไหว
ย แม่ไม่แปมก็จะร้องไห้แล้วเหมือนกันน่ะ
อย่าอ้วกอย่าอ้วกนะ อย่าอ้วกอย่าอ้วกนะลูก
รายการเราไม่โหดร้ายจริงๆอ่ะรายการเราไม่โหดร้ายจริงๆเกณฑ์
ดูหน้าเบล หนูกิน
เบลเก
มือจุ่มค่ะมือจุ่ม
ขอโทษนะคือ
ไม่เข้าใจเลยอะจะอ้วก
พี่แปมกินไม่ได้ครับพี่
จริงไม่เคยกินเลยไม่เคยกินเลยตั้งแต่เกิดมานะคะ
นี่พี่แปมไม่เคยกินน้ำอัดลมเลยนะกินนี่
วันนี้
จริงปะเนี่ย
จริงๆค่ะเรา
เบลอ่ะรีบกิน
ทำเพื่อทุกคน
เร็ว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 
โอ้มันเย็นมากอะไปละ
ไปหนึ่งสอง
เอาแล้วจุ่ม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 
Oh my god
โอ้โอ้ยแก มือมันหายไปทั้งมือมือมันหายไปทั้งมือ เบล
ไม่เกี่ยว
โหเบล
หมดหรือยัง
โอ๊ย ดูความทรมานของคนมันมาจริงๆโว้ย
อยากกินน้ำอยากกินน้ำ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เปลี่ยนมือได้เปลี่ยนมือได้
แดงไปหมดแล้วเนี่ย
ไปเลย
ยังไม่หมด
เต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 ฉันกระตก
โอ๊ยไม่ไหวไม่ไหวขอแค่นิ้วเดียวโอ๊ย
หมดหรือยัง
ไปด้วยโอ๊ย
อ๋อหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยเย่
พี่เอิร์ธ
โอ๊ยแก
สุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายแล้ว เบล
ขอโทษตัดไม่ไหวอ่ะ
ตัดอะไรรายการสด
ไม่ทันแล้วลูก ใหญ่มาก
พี่เอิร์ธตามพี่แหละ
เอาหลอดออกไปเลย
เร็ว
เดี๋ยวสิยังไม่เริ่มกินเลย ยังไม่เริ่มกินเดี๋ยวก่อน
เธอขยันมาก
เอาไอ้ที่คอ
พี่ก๊อฟคือสงสารคนสมเพช
สงสารน้อง
เอาไอ้ที่คอมันช่วยจริงๆช่วยจริงๆ เพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิในร่างกายแบบน้ำอัดลมเอามา
นี่ปวดท้องปวดท้อง
อาจมจม
หนึ่งสองสาม
ทำสมาธิครับ เร็วที่เร็ว
เขาดูเป็นคนดีนะดูเป็นคนดีปฏิบัติตามกฎกติกา
ผมเป็นคนที่ยึดถือ ความกัดปฏิบัติตามกฎทุกอย่าง เคร่งครัด
เก่งมากหมดแล้ว
เฮ้ยทำไมทุกคนดูเร็วอ่ะเพราะไม่ได้ใช้หลอดใช่ไหม
ประเด็นคือพี่แปมดูดนานมาก
นานมากจนสองคนนี้มือแข็งแบบ แข็งมากอ่ะ
เอาขอเสียงปรบมือกับฝ่ายหญิงวันนี้ด้วย
เฮ้ยโหดมากรายการนี้โหดมาก
โหดมากค่ะไม่เคยโดนลงโทษอะไรเยอะขนาดนี้เลยค่ะ
ไปดูหน้าเบลเออไปแล้ว
วันนี้โหดจริงนะปกติ
ไม่แต่เขาเตรียมมาให้ผู้ชายไงไม่นึกว่าผู้ชายจะ
ใช่ไม่รู้ว่าผู้ชายจะแพ้
เขาเตรียมมาให้ผู้ชาย
มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
พี่แปมหัวโยกเลย
คือเครียดเครียดกับการกิน
เชิญนั่งบนโซฟานะจ๊ะ